สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนกันแล้วสำหรับประเทศไทย เราจะมาบอกวิธีการเลือกโหมดแอร์ของรีโมทแอร์ที่จะส่งผลกระทบต่อการประหยัดไฟในบ้านไปได้เยอะนะครับ แอร์โดยทั่วไปนะครับ เราจะสงสัยว่าโหมด Dry และโหมด Cool บนรีโมทแอร์นั้นอันไหนจะประหยัดไฟหรือว่ากินไฟน้อยกว่ากันนะครับ แอร์โดยทั่วไปผู้ผลิตในปัจจุบันจะใส่โหมดในการทำงานมาให้โดยโหมดการทำงานที่ว่าจะมีอยู่ราวๆสี่โหมดในการทำงานได้แก่โหมด Auto โหมด Cool โหมดแฟนและโหมด Dry และในแอร์รุ่นใหม่ๆ ก็จะมีระบบอินเวอร์เตอร์รุ่นที่มาพร้อมกับฟังก์ชันเสริมมากมาย ก็อาจจะมีอีกหนึ่งโหมดในการทำงานเพิ่มเข้ามานั้นก็คือโหมด Heat โหมด Dry โหมดการทำงานแบบ Dry หรือโหมดลดความชื้นในอากาศ ซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์รูปหยดน้ำ โดยเมื่อกดปุ่มที่รีโมทคอนโทรลแล้วเลือกการทำงานให้อยู่ในโหมด Dry ผู้ใช้งานจะไม่สามารถปรับตั้งค่าอุณหภูมิได้ เมื่ออยู่ในโหมดลดความชื้น และแอร์ก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องลดความชื้นในอากาศ โดยการใช้การควบแน่นของความชื้นในอากาศที่เกิดขึ้นบนแผง Evaporator หรือแผงควบคุมการทำความเย็น โดยหลักการพื้นฐานที่แอร์จะทำความเย็น ใช้สารทำความเย็นในระบบที่ถูกทำให้ไหลออกมาตามท่อ เพื่อให้มันกลายเป็นตัวกลางในการถ่ายเทความร้อน ซึ่งนี่จะทำให้แผงที่บริเวณที่อยู่ในชุดคอยล์เย็นจะมีอุณหภูมิต่ำมาก จนความชื้นในอากาศมาควบแน่นกัน และกลั่นตัวเป็นหยดน้ำไหลออกมาตามท่อน้ำทิ้ง และเมื่อแอร์ถูกกำหนดให้ทำงานในโหมดลดความชื้น แม้ว่าคอมเพรสเซอร์แอร์จะอยู่ในชุดติดตั้งอยู่นอกอาคารก็ยังทำงานอยู่ แต่พัดลมที่อยู่ในชุดคอยล์เย็น ก็อาจจะมีการทำงานสลับกับการหยุดทำงานเป็นช่วงๆ เพื่อเป็นการลดการดึงความชื้นในอากาศให้ถูกกลั่นตัวออกมาเป็นหยดน้ำให้ได้มากที่สุด และนำเอาน้ำที่กลั่นมาจากตัวทำความชื้น ปล่อยทิ้งลงมาจากท่อน้ำทิ้ง โดยโหมดลดความชื้นนี้ หากไม่ได้ใช้งานในห้อง ก็ทำการควบคุมความชื้น โดยเฉพาะก็ถือว่าไม่จำเป็นสักเท่าไหร่กับการใช้งานในบ้านทั่วๆไป โหมด Dry คือโหมดควบคุมความชื้น แอร์จะทำหน้าที่รีดความชื้นในอากาศออกให้มากที่สุด โดยไม่สนใจว่าอุณหภูมิจะเท่าไหร่ เหมาะสมสำหรับตอนที่ฝนตกหรืออากาศหนาวเย็น ส่วนโหมด Cool ควบคุมอุณหภูมิ แอร์จะตัดต่อเมื่ออุณหภูมิที่ตั้งไว้ หากอุณหภูมิต่ำกว่ากำหนด มันก็จะไม่ทำงาน ไม่สามารถทำความเย็นและไม่สามารถรีดความชื้น มีแต่พัดลม เหมาะสำหรับตอนอากาศร้อน ทั้งนี้เจ้าโหมด Dry ยังเหมาะสมกับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้อีกด้วย หากหลายท่านอาจจะสงสัยว่าโหมด Dry เหมาะกับคนเป็นโรคภูมิแพ้หรือไม่ หากควบคุมความชื้นได้เหมาะสม ก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ครับ ความชื้นมากไปก็ทำให้น้ำมูกไหลและจามได้ ถ้าความชื้นน้อยไปก็จะแสบจมูก ถามว่าโหมดไหนประหยัดกว่ากัน โหมด cool แอร์จะสร้างน้ำยา ส่งให้คอยล์เย็น พร้อมกับเป่าลมออกมา ลมที่ดูดออกมา ก็จะเข้าไป เอามาวัดอุณหภูมิดู ถึงจุดที่ต้องการก็จะตัด แต่โหมด dry จะวัดอุณหภูมิที่อยู่รอบคีบของคอยล์เย็น เทียบกับอุณหภูมิในอากาศ เอาไปคำนวณความชื้น ความชื้นในอากาศก็ถูกคอยล์เย็น ก็จะกลั่นตัวมาเป็นหยดน้ำไหลออกมา จึงตอบได้ว่า ประหยัดไฟกว่าโหมด cool แน่นอน เพราะไม่ต้องดูดอากาศร้อนๆเข้ามาหล่อเลี้ยง ก่อนเป่าออกไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับสำหรับโหมด cool และโหมด dry ก็สามารถตอบได้ชัดเลยครับว่าโหมด dry นั้นประหยัดไฟกว่าโหมด cool อย่างแน่นอน หากท่านใดอยากลอง test ดูก็สามารถทดลองดูแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ